แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ผมนิสิบศพนะครับเรามาต่อกันที่ EP 6นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในวันที่2ของเซิร์ฟเวอร์นะคุณผู้ชมหลังจากที่EP แล้วนะผมสุ่มไปอย่างเยอะนะเดี๋ยว EP นี้เราจะเริ่มทำตัวกันแล้วนะครับ
Our earthly.
มาผมจะมาอย่างไวเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมวันที่2แล้วนะครับอ่ะเรารับรัวๆเลยแล้วกันปึ๊บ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 อันนี้คืนเงินอะไรวะโอเคไม่รู้รับมาก่อนกาชาปองนะครับเอ้ยผมเหลืออีก2ทีถึงจะได้อ่ะไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนี่ยอ่ะอันนี้จุดสีแดงคืออะไรครับดวลสุดขีดใช่ไหมสู้ไปก่อนค่อยว่ากันอ้าวไปไหนแล้ว แล้วก็ภารกิจ7วันอันนี้ได้ไปแล้วอันนี้ก็เคลียร์แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้ออันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะเป็น skin นะครับผมยังไม่มีนะ
In this world.
ซื้อเลยแล้วกันนะครับจัดไปแล้วก็แพ็คเรือนะครับเหลืออยู่แค่ 13,000 โทเค็นแล้วนะตอนนี้โอเคผมจะกดไปเลยนะครับแล้วก็เล่นไปเลยนะคุณผู้ชมอย่างไวเลยนะรอบนี้เมื่อกี้คือคลิปโคตรยาวนะครับ EP แล้วคือเราเล่นลีลานะครับอ่ะเรียบร้อยอดแดกครับมาขอไม้เหล็กสักอันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่มีแต่นี้ได้ขนนกด้วยนะอันนี้อะไรรับมาครับไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับคือมันเป็นรายวันแล้วนะคุณผู้ชมมีเวลา11วันนะผมก็อยากได้ให้มันครบเหมือนกันนะครับไอ้รูปภาพอะแต่ว่ามันเต็มแล้วนะครับมันซื้อไม่ได้แล้วนี่อันนี้ก็อีกแค่ 3,000 เอ้ย 2,500 เราจะได้เศษฮีโร่ดีเด่น100อันนะครับแล้วก็ที่สุ่มอีกนะเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าจะกดแพ็คอะไรนะครับแต่ในใจคือเราอยากได้แบบพวก skin ให้ครบทุกอันนะ
Energy.
ทำให้นี่มันหายก่อนนะครับผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันขัดหูขัดตานะคุณผู้ชมมาเปิดใช้งานเพิ่มมา 18,000 นะครับนักล่ามังกรนะหรืออันนี้วะแล้วก็ตัวละครที่มีให้เราเลือกอีกแล้วนะครับอ่ะโอเคปึ๊บผมจะใส่ skin ให้กับตัวนี้ของเรานะ
If the
ชุดแฟชั่นปึ๊บปลดล็อกเลยเพิ่มมาเท่าไหร่
In this world, there.
2,300 เองเหรอ ทำไมน้อยจังวะ อ๋อแต่มันมาเพิ่มตรงนี้นะครับอ่ะ 20,000 กว่าก็ยังดีนะคุณผู้ชม คือถ้าจะอัพดาวเนี่ยต้องหาตัวนี้
In this world, there's no perfect.
เพิ่มเว้ยแต่ แม่ง ผมยังหาไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อผมรู้แล้วเราต้องไปสุ่มกาชาตรงนี้นะครับ อันนี้แผนอัพดาวนะนี่เราต้องมาสมัครตรงนี้
If the Dragon Slayer transforms into an evil dragon,
นะโอเค เดี๋ยวเราจะอุดหนุนแพ็คนี้นะครับให้ ได้
another blade must strike.
โอ้โหคนนี้สุ่มไป500เลยเหรอวะเซิร์ฟ66นะครับนี่น่าจะเป็นสุลต่านเซิร์ฟ66นะโคตรเอาเรื่องนะคุณผู้ชม500ครั้ง มาเขาเติมหนักกันมากเลยนะ500ครั้งนี้แม่งไม่ถูกนะครับ ม่วงทุกอัน ปึ๊บ ขอแค่ตัวเดียวพอครับไม่ขออะไรมาก อ่ะเดี๋ยวผมซื้อแพ็คตรงนี้เลย อันนี้ถ้าเราซื้อเนี่ย 2,000 มันจะได้ทั้งหมด 12 อันนะครับอันนี้น่าจะคุ้มกว่านะ เดี๋ยวผมขอกดก่อนนะครับ โอ้อันนี้ไม่พอนะครับโทเค็นเราหมดแล้ว มา อย่างน้อยหลุดเลทให้หน่อยสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะคุณผู้ชมตอนนี้ โคตรเกลือ มา หน่อย อีก39โลครับ ใช่ผมว่าผมต้องซื้อนี้แน่เลยว่ะ ยังไงก็ต้องซื้อนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่พอนะครับ อ่ะซื้อไป อ่ะ39พอดีครับถ้าไม่หลุดเลทก็คือ ได้แน่ๆตัวหนึ่งนะ อันนี้เกลือจัดผมบอกเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหแม่งการันตีจริงๆครับ
If the Dragon Slayer transforms into an evil dragon,
มาก่อนกา รันตีประมาณ 5-6 ตัว มึงมาทำไม นี่ถ้ามันมาไวกว่านี้ผมคงไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม เราจะเอาไว้กดแพ็คอื่นได้นะครับ แต่ตอนนี้คือโทเค็นเราหมดเลย โอเค เดี๋ยวขอเช็คโทเค็นแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่2,700 2,700ก็ไม่รู้ได้แพ็คอะไรมั่งนะ น่าจะได้แค่แพ็คเล็กๆนะครับ ประมาณแพ็ค500นะ อ้าว อันนี้เผลอเปิดไปแล้ว ลืมเลยไม่ได้เล่นทรงหายอะไรกู มา ก็ไปรับสมัครอีก80โลนะครับ ผมบอกเลยนะว่าช่วงนี้แม่งยังไม่ทำตัวนะ สุ่มอย่างเดียวนะ เพราะว่าเราเพิ่งกดเติมใหม่นะ
My Naginata is at your command.
ตัวกินนะครับ ตัวกิน
Musa.
Don't.
My I.
Kind-hearted priest.
I.
โอเค แล้วก็มีการันตี4ตัวครับ จัดไป ขอตัวดีๆหน่อยแล้วกัน
My Nagi.
ตัวแรกมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ้โห เชี่ย มึงออกตัวนี้ให้กู
Kind heart.
ไม่มีแบบว่าเทพนิยายเหรอ
Kind.
หมด แล้วก็มีรับสมัครฝ่ายนะครับ อีก27โลนะ แน่นอนครับว่าเราต้องสุ่มแสงมืดอยู่แล้ว ไป
I can control a sword, but I cannot control my heart.
เฮ้ย ได้ว่ะคุณผู้ชมโลแรกก็ได้เลยครับ ได้ คูริคาระนะครับ ไม่รู้เก่งไหมนะ แต่ถ้าได้ตัวซ้ำบ่อยๆ ผมก็จะเอามาเล่นนะครับ ขออีกตัวได้ไหม ปึ๊บ โอ้โห ไม่มานะครับ อันนี้มีให้ซื้อนะครับ ร้านรายวันนะ จริงๆผมว่าเราซื้อให้หมดไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่เอา เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงนะ ซื้อไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตซื้อก่อนนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคครับ ขาดอีกทีนึงว่ะ เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึงนะคุณผู้ชม ร้านอารีนามีขายเหรอ ไม่เห็นจะมี อ๋อมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้ เผื่อได้นะครับ อ่ะ อ๋อ ได้หนึ่งอันพอดีครับคุณผู้ชม โอเค ไป ปึ๊บ แม่งเกลือตลอดเลยวะ นี่นะครับ ในร้านค้าเราสามารถแลกได้อีก1ตัวนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะแลกตัวอะไรดีอะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันไม่น่ามีจำกัดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมาปั้นตัวหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม ก็เราได้ตัวนี้มานะครับ วันนี้เราใส่
In this world, there's no perfect crime.
อัพดาว ได้นะ โอเค เดี๋ยวขออัพ ดาวตัวนี้ก่อน
Only lies yet to be revealed.
เฮ้ย ผมว่าเราปั้นตัวนี้ไม่ดีกว่าหรอวะ
侍たる者男気が肝心。
แต่มันก็ต้องปั้นทั้งคู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมต้องปั้นตัวก่อนนะ เราจะมาปั้นตัวกันนะ
I can control a sword, but I
Look out. There are eyes behind you.
Relax, fellas. We're just here for a little heist.
มีแบบให้เลือกทีเดียวได้เลยไหมวะ
Reporting for duty.
ขี้เกียจกดทีละตัว
Command, Master.
Do you need a pet sitter? No. Do you need?
อ่ะ แล้วก็ ผมจะอัพตัวนี้ก่อนนะครับ โทโมเอะนะ
侍たる者男気が肝心。
รู้แล้วว่าอะไรหายากนะครับตอนนี้ เอาสัก2ตัวแล้วกัน น่าจะหายากสุดละ คือเราต้องย่อยตัวอื่นเพื่อที่จะให้ตัวนี้มัน อัพเลเวลได้นะครับ เพราะงั้นผมว่าเราซื้อเป็นเศษน่าจะคุ้มกว่านะ
侍たるもの男気が肝心。
เพราะเราไม่รู้ว่าจะย่อยตัวอะไรนะครับ แต่ผมจะอัพดาวโทโมเอะให้ได้ดาวเยอะที่สุดแล้วกันนะครับ
Hmm. I see your love line is crisscrossed. I'm afraid you're destined for many romantic encounters.
A quiet night, a solo night shift, what a joy!
As you can see, I'm just a bard who happened to be passing by.
侍たるもの男気が肝心。
ปึ๊บ 3 ดาวเรียบร้อย โอเค ต่อไปต้องหาโทโมเอะอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะอัพดาวได้นะ ผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เราไม่มี skin แล้ว ก็เดี๋ยวอัพดาวตัวนี้ต่อ
In this world, there's no perfect crime.
Only lies yet to be revealed.
อ่ะ โอเค งั้นเราย่อยตัวนี้เลยแล้วกัน
As your devoted maid, I'll be keeping a close eye on you.
ลาก่อน น้องทูต จัดทีมครับ เอาทูตออกแล้วก็ โทโมเอะเข้าแทนนะครับ เขาควรอยู่หลังไหมวะ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ
侍たるもの男気が肝心。
อ่ะ เรื่องรูนนี่คือผมยังไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมว่าเราควรใส่แบบไหนนะครับ
<laughs> Oh, please, do tell me, who would you like me to curse?
อันนี้ก็ต้องเสริมพลังก่อนนะ อ่ะ 94 แล้วครับ ไม่แน่ใจว่าพอครบ 100 เนี่ย มันจะกลายเป็น 2 ดาวหรือเปล่านะ หรือว่าไม่เกี่ยว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Please allow me to train here and
My sword will not dance for a pointless battle.
In this world, there's no perfect crime. Only lies yet to be revealed.
มา ก็ผมไม่ได้ปั้นตัวไหนโดดนะครับ ก็มีตัวนี้ที่อัพเลเวลไป 182 นะคุณผู้ชม
侍たる者男気が肝心。
ได้โทโมเอะมาแล้วนะครับ
I can control a sword.
นางมี skin ขายไหมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ ปึ๊บ
侍。
มีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวไว้เป็น EP หน้าแล้วกันครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อม โอเค โห นี้ 2,600 นะครับ เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าพลังเรา 200M ยัง อ่ะ เอ้ย 2M ยัง ตอนนี้ก็พลังผม 2 ล้านเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็ถือว่าวันที่2ก็ถึงเป้านะครับ พลัง 2 ล้านเรียบร้อยแล้ว นี่
Please allow.
侍たる者男気が肝心。
ตัวแบกเรา มาเดี๋ยวไปลอง เราไปลองสู้ดูสักหน่อยไหม เดี๋ยวผมไปลองตีด่านดูหน่อยนะครับ ว่า skill มันเป็นยังไงมั่งอะไรยังไงมั่งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีสำรวจโบราณอะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วกันครับ เดี๋ยวขอดู skill มันหน่อยแล้วกันว่า ตัวใหม่เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าจะผ่านไปได้อีกไกลนะ เพราะว่ามีทั้งสัตว์เทพมาด้วย แล้วก็อัพเวลตัวละครใหม่มาอีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้อีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวไปคลิปนะครับ ไป เฮ้ย โห หวดไป3ทีคุณผู้ชม ตอนนี้แม็กกี้ก็ยังแบกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราปั้นแม็กกี้มาเยอะอยู่นะ ใช่ไหม damage แม็กกี้สร้างไปเกือบ2ล้านนะครับ โอเค โทโมเอะก็ยังไม่ค่อยได้ออก skill เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ทำ damage ไปได้800,000แล้วนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่เก็บ กิจกรรมต่างๆก่อนแล้วกันครับ ก็วันที่2น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะไว้ได้เจอกันอีกทีนึงก็คือวันที่3เลยนะคุณผู้ชม โอเค บ๊ายบายครับ